สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รักทุกท่านครับวันนี้มาแล้วครับดีเจออสในเรื่องของสารกำจัดวัชพืช ที่ชื่อว่าแมงมุมนะครับหลังจากที่ได้มาทดลองใช้กับแปลงนาจริงๆนะครับกับเจ้าของที่ที่นาแปลงนี้นะครับมันมีสองแปลงอยู่ติดกันนะครับอีกแปลงหนึ่งไถแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับแปลงนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นเป็นขึ้นมาเขียวๆอันนี้เขาไถทิ้งไว้แต่อีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงทดลองโดยการใช้สารกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับที่ชื่อว่าแมงมุมหลังจากนั้นนะครับต่อมาระยะเวลาเพียงเจ็ดวันนะครับเราได้มาพิสูจน์ทราบแปลงที่คู่กันนะครับแปลงนี้ไม่ได้ใช้สารแมงมุมอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงทดลองระยะเวลาพร้อมๆกันเจ็ดวันนะครับเราเราหันมาดูอีกข้างหนึ่งซึ่งเป็นแปลงติดกันนะครับมีถนนกั้นกลางครับหันมาดูตรงนี้นะครับพี่น้องตรงนี้ชัดเจนมากนะครับที่หลังจากใช้ไปแล้วเจ็ดวันเนี่ยตรงนี้ตอนนี้เขาได้สูบน้ำทิ้งออกไปแล้วนะครับ และดูนะครับสภาพดินนะครับโปร่งเห็นชัดเลยเอาน้ำออกแล้วยังไม่มีขึ้นมาเลยนะครับนี่คือ อานุภาพของแมงมุมครับท่านภายในเจ็ดวันเนี่ยนะครับจะตอบโจทย์ให้กับเจ้าของที่ได้อย่างชัดเจนนะครับเพียงเพราะว่าท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ดูคลิปนี้ถ้าสนใจนะครับผลิตภัณฑ์แมงมุมการใช้สารแมงมุมเป็นสารที่สกัดเข้มข้นนะครับ